สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุขุมทุกคนครับ เฮ้ย
ครับ
เต้าเบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ไปทางไหนนี่
ไอ้สิไปภูเขียวครับมื้อนี้
ภูเขียว
แม่นครับ
ไปยัง
ไปงานรถแห่เหรอครับ
เอาคือบ่ส่วนเนี่ย
เอาไปนำกันเท่านั้นครับ
เอาไปทำกันดิ
ไปครับพี่น้องไปนำกันนะครับ
เออโอเคแจ๋ว มาพี่น้องวันนี้อย่าลืมไปม่วน
ครับ
น้ำกันเดี๋ยวผมจะไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่ง
อ๋ออันนี้คลิปเหรอครับ
อันนี้คลิปครับ
อ๋อ ฝากนะครับ
ลบแดดจังเลยฮ้อนแดด นี่นะครับพี่น้องเข้ามีคิวเดินทาง
ครับ
ปลาเบียกกำลังเตรียมความพร้อมของรถครับ
ครับ
เดินทางไปที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
ครับแม่นแม่นครับ
ถามปลาเบียกกันครับแป๊บนึง
เอาเลยครับฝากเลยครับ
เอาเข้าไปอีกเอาไปห่มเอาไปในห่ม
อ๋อ ครับ ช่องบ้าวเบียร์รถแห่สาวน้อยลำเพลิน Official ครับ
อ่า
ครับฝากพี่น้องนำแหน่เด้อครับฝาก
ปลาเบียร์
เอฟ ซี ช่องอาจารย์โอครับอ้ายเรา
ปลาเบียร์สุดรอคอนใจกันด้วยครับ
ครับ ไอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ปลาเบียร์ก็ยังคิดว่าคิดถึงกันแล้วนะครับเนาะ
ครับคิด
ลาบสิบเอ็ดเนาะ
อ๋อครับคิดฮอดเพิ่นเด้อครับบ่ไอ้เห็นเพิ่นโดนแล้ว
เออว่าเห็นเมียนมาโดนแล้วเนาะ
ครับผม
อืม
<laughs>
เออโอเคครับปลาเบียร์ก็ได้เตรียมความพร้อม
ครับผม
รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดของเราวันนี้ครับผมพร้อมออกเดินทางเอาเอาผ้าม่านขึ้นเด้
อ๋อครับ
เอออย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อเรียนไปพื้อวืบพื้อวืบเด้ อืม ครับ ผมก็จะเอารถไปครับ หาน้องไปกับน้องสมป๊อกไปกับเดี๋ยวทาอาจารย์นวตีอีกสองคนครับ อาจารย์ อาจารย์ต้า กับอาจารย์เฮียเดชกำลังเดินทางมา เห็นไปไกลๆ พูดได้แล้วนะ ไปถามข้าวเบิ่งกันนะ เห็นหน่อยบ้านไหนมานั่งเงินน่ะ ไหน ว้าตังก็นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไหนมั่งไหน มาสมัครงานมาเท่า
เนี่ยครับมามาสมัครงานครับ
โอ
มาอยู่ห้น่วยหนึ่งคือเก่า
ไหน มาโดนเลยดิ
โดนมาได้เที่ยง
อืม
เที่ยงกว่า
เออสินะแม่ เดี๋ยวนัดออกบ่ายสองมาเที่ยงนี่มันยังแมนมานัดบ่ายสองมาบ่ายสองครึ่งแมนดิ
ผู้ใดไปเนี่ยครับผู้ใด
เว้ย หลายคนอยู่ดิ
ไปรถเฮียไปทุกคนบ่
บ่บ่ดอก บางคน บางส่วน นี่ครับมื้อนี้จัดตังมาแทนจัดตีเล่าล่า พี่ตาเราห่างเราไปบ่ได้แล้ววะอืม ลืมหมดไปเพียง
บ่ครับทวนมาอยู่
ภายในสองชั่วโมง
เรียนแบบแล้วก็ลืม
<laughs> ได้ เอาจวดไปหน่อย
ครับผม
โอเค ทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมครับเท่าเงาะ เบ้าฟุกกำลัง เตรียมความพร้อมออกเดินทาง วางถึงรถ มาแล้วมาแล้ว บางเงาะใส่สูทยางรอเลย เตรียมความพร้อมขึ้นรถ ครับบ่าวฟุก วันนี้เสด็จแน่นอน
ครับผม วันนี้จัดเต็มครับผม
ตัวไหนแน่นอนสุดอีกหลายหนึ่ง โอ้ยเหลี่ยมยก เสียงมันนี่ไอ้ตัว โอ้ เอ้ยมาลุ่นมานี่จะเป็นน้องผู้ใด โอ้ทางว่าสุดยอดเลยว่ะ มาไล่ทางว่าดิเนี่ย เออแน่นอนเลย
ชอบชอบชอบ <laughs> ของเพื่อน
ของทางว่าบ่นี่มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน ว่าผู้ใดมันอะไรอันนี้จะเป็นน้องผู้ใดมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
แหม เบิ่งสัตว์ติดตามอยู่หน้าหานครับ
จวด จังหวัดจังหวัดจังหวัดอืม
จวด จวดจวด ไอ้ไอ้ฝาก
อย่าลืมเด้อ อ่าเดี๋ยว
ครับ
โลเคชั่น
เออนะโอเคโอเคครับ
ดอนมง ออกจากบ้านฝางไปกับดอนมงอ่ะ
โอเคครับ
ขอนแก่นบ้านฝางดอนมงหนองเรือ
โอเคไอ้ไอ้ส่งอันนี้มาให้ผมครับ
เดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้เรา
อะไรก่อน คือว่าว่าในงานกัน ว่าผมอยู่ถูก อยู่ที่ป่า แล้วเดี๋ยวจะว่าไปเอาอยู่ถึงไง เอาแล้ว เอาแถว
ประมาณประมาณประมาณ เบิ่งเด้ออันของทั้งหลังอันใดมันเป็นตะล่มอันใดเบิ่งเด้อทางหลังรถ
ครับ
โอ้อาจารย์ก็มาแล้วอาจารย์สวัสดีครับ
ไปไหนไปดิไปไหน
สวัสดีช่วงบ่ายไปภูเขียวชัยภูมิครับผม
งานมือไหนดิ
ฮะ
งานมือไหน
ฮะยังก็
งานมือนี่บ่
งานมื้อนี้มื้อแรกนี่แหล้ว เล่นสองทุ่มฮอดตีหนึ่งครับเจ้าภาพจ้างหาชั่วโมงรวด
เอาไปยัง เอาไปยังกินเหล้าบ่
แม่น
ไปกินเหล้าบ่
ผมกินเหล้าบ่เป็น
กินดูดูเขา กำลังดังพวกกำลังดัง
แม่นครับ
กำลังดัง
สุดยอดเลย เอาเงาะเขา
นะเงาะเงาะกำลังดัง
คือคือไห้เนาะคือยังคือยังอาจารย์
ฮะ เข้าว่าล่ะ
ว่านี่ไหมท่านี่ไหม
เออคือ
คืออย่าง
เออคือว่าล่ะ
คือมาละ
ไปจะคนเดี๋ยวไปจะคนหลายคนบ่
หลายคนครับ
หมอฟุกไปบ่
เรื่องรถเนี่ยกำลังม่วนเลย
หมอฟุก หมอฟุกเสียงดี
พ่อ พ่อผมยืม จัก หน่อยได้บ่ครับ
ฮะ
ผมยืมจักหน่อยได้บ่ครับ
ยืมยัง
อืมนั่นแหละครับ
เรียมๆมันเลย
เหลี่ยมๆแล้ว
ยืมจากไหนนี่จะเป็นชูผ่อนเวลาชุบแล้ว สี่โมงแรกนี่เป็นชุบนี่
สีมันเริ่มลอกแล้วนะ
แมน โอ้ยพี่น้อง
อืม
มาแข่งกันเป็นกลางครับนี่ครับ
อืม
บ้านบ้านเด้อฟุกเด้อ
ครับพ่อสวัสดีครับ
โอ้ย
สภาพเพิ่นเลื่อนเพิ่นเลื่อนมาจากเดือนพฤศจิกา เพิ่นมาจัด
งานนี้ยังคนนี้
มื้อ ผมบ่แน่ใจกันนะครับ เพราะว่าสอบเพิ่งแจ้งมาบางสองสามมื้อนี่ล่ะว่าเจ้าภาพเลื่อนเข้ามาว่าซั่น
เห็นเห็นเห็น เห็นเป็นโฆษณาอยู่
ครับ
นักร้องไทยแน่เลย
นักร้องวันนี้ฟุกส้มป๊อกอนิสาโอพลานชัยพลพลากรครับผมห้าคนครับ
อ๋อ แคนดี้ไปบอกแคนดี้
แค่ดีมาแน่ใจ
แคนดี้นักร้องหลายอารมณ์ นัก <laughs> ร้องหลายอารมณ์
ภาพอารมณ์ใดเนี่ยครับ
อารมณ์ตามใจฉัน
อืม <laughs> โอเคครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องครับเตรียมตัวเดินทางครับผม
กลับไปเจอกัน ฮะ
พร้อมเดินทางครับ รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดเดินทางไปอำเภอ ภูเขียวชัยภูมิเดี๋ยวดูเตรียมตับติดตามชมไลฟ์สดครับพี่น้องโอเคครับ